เพื่อนมากินสลัดผักอกไก่เห็น สลัดผักอกไก่พี่น้อง เห็นบ่ สลัดผักอกไก่นี่มาวางกัน <laughs> มันไม่มีที่วาง คอยวางหลายมันจะดันมันนะเห็นบ่อืมสลัดผักอกไก่พี่น้องยายแก้วก็กินนี่แหละพี่น้องเออแต่ละเช้าแต่ละเว้นก็ได้อืม มาเด้อพี่น้องเด้อนี่ กินน้ำกัน เพราะว่าอัน อาหาร กินตอนเช้าพี่น้อง เป็นเมนูที่ กินง่าย กินง่าย กินง่ายพี่น้อง นี่เห็นปะสัตว์ไอ้นี่ยังไม่ได้ยังไม่ได้ผัด เนี่ย มะละ อันนี้จะผัดใส่ไข่ มะละสดผัดใส่ไข่เด้อ แต่มันก็จะมีหมูปิ้ง หมูปิ้งของลูกของหลาน อืม หมูปิ้งไม่ได้แกะออก หมูปิ้งเห็นบ่เห็นบ่พี่น้อง หมูปิ้งนมสดของหลานหน่อย เออ อันนี้ไก่ย่าง เนี่ย บ่ได้แกะออกแล้วพี่น้องเอ้ยเนี่ย เราบ่ทันได้กิน เพิ่นบ่ทันได้อยาก อืม เพิ่นบ่ทันได้อยากซื้อข้าวเหนียวมาสองห่อ เพราะว่าแม่เขาไปทำงาน อันนี้ไก่ ไก่ย่าง เอาไว้กินตอนเที่ยง ตอนเที่ยงยามแลงเพราะว่าตอนเช้าแล้วแม่เพิ่นซื้ออหย่างให้กินบุ อันนี้ไว้กินตอนเที่ยงกับน้ำแลง แล้วก็ไอ้คนพีมันนั่นไอ้น้องเดียเนี่ยเดี๋ยวหาอันนั้นให้กินไข่เจียวไข่ทอด นี่เด้อพี่น้องเนี่ย สลัดผักอกไก่พี่น้องเอ้ยเออผัด <laughs> ไม่ใช่สลัดผักอกไก่ ผัดผัก ผัดผักรวมมิตรอกไก่โอ้ย เพราะเพราะว่ามันเขาจะมากินกับสลัดผักนี่แหม่พี่น้อง อืม ผัดผักรวมมิตรอกไก่ก็ว่าไปเนาะพี่น้องเนาะ ยังพอทันได้ชิมรสชาติเลยพี่น้องเป็นยังไงบ่เพราะว่ายายแก้ว เฮ็ดแบบที่ว่าใส่เกลือพี่น้อง ใส่เกลือแล้วก็มันมีน้ำตาลไม่ตัด มันจะมีน้ำหวานออกมาจากผัก แล้วก็มีจากมะเขือไอ้นี่จากกระโพด แล้วก็มีหอม หอมหัวใหญ่ แล้วก็เป็นหอมหัวหัวแขก หอมแขก แล้วก็มีบรอกโคลี นี่ กะหล่ำดอกกะหล่ำปีก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะ แครอทซอย แครอทฝาน อืม เอาแบบซอยมั่งแบบฝานมั่งพี่น้องเห็นไหม มาเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยยายแก้วพองปรุง พองพองปิดไฟไปเมื่อกี้นี่ อืม พองปิดไฟไปเมื่อกี้นี่ นี่แหละตอนเช้าเฮาบ่มีหยังมากมายพี่น้องเฮาก็กินซ้ำนี่แหละพี่น้อง อืม กินซ้ำนี่ก็ดีแล้วเนี่ย ถามว่าแซ่บบ่มันแซ่บอยู่นะพี่น้อง มันก็มีรสชาติออกมาจากไก่จากผักจากอะไรเนี่ย อืม ใส่เกลือ ใส่เกลืออย่างเดียวเลยไม่ต้องปรุงแต่งอะไรหรอกเพราะว่ามันไอ เราก็ ตัวมันจะบวมแหม อืม ตัวมันจะบวม เขาก็เลยกินแค่เอาใส่เกลือ ใส่เกลืออันนั้น ใส่เกลืออะไรเนี่ย ใส่เกลือไอ้ เนี่ย ใส่เกลือชมพู เออ ใส่เกลือชมพูเข้าไป เนี่ยนิดหน่อย ไม่ต้องเค็มมาก ขาดอย่างเดียวพี่น้องข่อยยังไม่ได้ใส่นั่นยายแก้วยังไม่ได้ใส่ไข่ อืม ยังไม่ได้ใส่ไข่จะผัดใส่ไข่นะ ยายแก้วมันก็ว่าใส่ไข่ปุ๊บมันก็จะกลิ่นคาวไข่ไหมข่อยก็เลยว่าใส่ อืม ถ้าใส่ไข่ไปมันก็จะแซ่บกว่าเก่า เดือดเป๊บๆแล้ว มา กินนำกันเด้อพี่น้องป้องไปเด้อมาแซ่บๆนำกัน ผัดผักรวมมิตร กินกับสลัดผัก อืม หมู่เจ้าก็เห็นยังข่อยอยากยังข่อยบ่น้อหมู่เจ้าก็จะซกเล็กพู้นแหล้วเนาะ เออซกเล็ก ต้มขม ต้มแซ่บไปพู้นแหล้ว เนี่ย มาพี่น้องมากินนำกันกินซ้ำนี่ล่ะพี่น้องแซ่บๆนำกันเด้อให้กำลังใจในเด้อพี่น้องเด้ออืม ไปก่อนเด้อพี่น้อง